ฮัลโหล ฮะ อะไรนะ
เยี่ยมเยี่ยม
พ่อตายแล้วเหรอ เมื่อเช้ายังคุยกันอยู่เลย
ดีกระจับ
ว้าพ่อตายเสียแล้ว
คัด คุณ พ่อคุณตาย เวลาคุณรับโทรศัพท์เวลาคุณเล่นเนี่ยนะ มันต้องให้แบบ เฮ้ยพ่อเราตาย มันต้องตื่นเต้น ไม่ใช่ว่านั่งนิ่งๆแบบนี้มันไม่ได้นะต้องเอาใหม่เข้าใจไหม
ครับ
เอานะเอาอีกเที่ยวนะ
ครับ
เอาแบบให้มันให้มันตื่นเต้นหน่อยไม่ใช่ว่าเล่นนิ่งๆแบบนี้มันไม่ตื่นเต้น
ครับ
นะโอเคนะ
ครับ
อีกเที่ยวนะอีกเที่ยวนะ เอาไฟ กล้องพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมพร้อมครับพร้อม
ครับ
กล้อง speed action
ฮัลโหล ฮะ อะไรนะ พ่อตายแล้วเหรอ
ใจ
เมื่อเช้ายังคุยกันอยู่เลย
ดีใจ
Cut โว้ย เฮ้ย พ่อมึงตาย มึงเข้าใจพ่อมึงตายไหม
เข้าใจ
เข้าใจ เมื่อกี้มึงเป็นอะไรอ่ะ พ่อพ่อตายแล้วเหรอมึงเล่นอย่างนี้เล่นได้ไงอ่ะ ตายห่าเลยหนังเขาลงทุนเป็นล้าน แล้วไม่เลยพ่อตายแล้วเหรอ เออตายแล้วมันไม่ได้เข้าใจไหมมันต้องเล่นให้มันแบบเฮ้ยพ่อตายเว้ยเฮ้ยพ่อทำไมเมื่อเช้ายังคุยกันอยู่เลยทำไมตายแล้วเหรอ มันต้องอย่างนี้ เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจ
เออเฮ้ยไอ้โปรดิวเซอร์
ครับผม
มึงเอาใครมาเล่นเนี่ย เล่นส้นตีนแบบเนี้ยหนังกูก็พังหมดดิ
ทำไมครับ นายทุนครับ
นายทุน
ครับ
คุณเล่นเยี่ยมมาก สุดยอด เล่นแบบนี้เลย พ่อตาย นายทุน
ใช่
โอเค
ครับ
เลิกกอง
ครับ